รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นอกจากจะสอนคนให้เก่งแล้ว จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอบรมให้ดีพร้อมกันไปด้วย ประเทศของเราจึงจะได้คนที่มีคุณภาพพร้อม คือทั้งเก่งทั้งดีมาเป็นกำลังของบ้านเมือง พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2532
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการปิดทองหลังพระ รายการที่พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคนดี คนกล้า คนเก่ง คนที่เพียรสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนครับ เขาอาจจะไม่เป็นที่รู้จักของคนในสังคมก็จริง แต่เขามีจิตวิญญาณของคนดีที่จะทำสิ่งดีๆเพื่อผู้อื่น เราเรียกเขาว่าผู้ปิดทองหลังพระ เพราะชีวิตในอดีตที่ยากลำบากทำให้ผู้ปิดทองหลังพระของเราในวันนี้เลือกเส้นทางที่จะเป็นครูครับ และทุ่มเทพัฒนาสถานศึกษา เพื่อหวังยกระดับมาตรฐานการศึกษาให้ดีขึ้น และให้เยาวชนที่จบออกมานั้นเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพครับ เราไปติดตามการทำงานของผู้ปิดทองหลังพระของเราในวันนี้ครับ
ผมนายสมเจตพูลมาผู้อำนวยการโรงเรียนบางพลีราชบำรุง คือในส่วนของวิสัยทัศน์ในการที่จะบริหารจัดการก็คือลงไปสู่ตัวเด็กโดยมุ่งเน้นให้นักเรียนเนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพเพื่อออกไปสู่สังคมได้อย่างยั่งยืนและก็มั่นคง คนดีเนี่ยคือใครๆก็ต้องการคนดีจะดีมีความรับผิดชอบมีวินัยไม่โกง ตั้งใจทำงานอะไรแบบนั้น เราก็ต้องสอนเขา แต่ในสิ่งที่การที่จะทำให้เขามีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ได้ของสังคมเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่ยาก เพราะว่ามันไม่เหมือนความรู้มันไม่เหมือนเตะฟุตบอลสอนเตะฟุตบอลมันเตะได้เลยแต่ว่าการที่ทำให้เป็นคนดีมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์มันต้องใช้เวลา แล้วก็ จะต้องใช้ความอดทน แล้วคนที่บอกกับคนที่รับ ก็จะต้องมีความเข้าใจตรงกัน
<laughs>
เพราะฉะนั้นเราต้องตั้ง ความวิริยะอุตสาหะมุ่งมั่นที่จะทำหลายครั้งเราก็ท้อแท้นะ แต่พอท้อแท้ก็นึกถึงพระองค์ท่านก็ เราก็ไปได้นะก็มีพลังขึ้นมาในตัวนะแล้วก็ชีวิตนี้ก็ภาวนาตัวว่าไม่รู้ละเราก็มีหน้าที่ที่จะเป็นครูที่ดีที่จะสร้างเด็กให้มีคุณภาพเพื่อออกไปสู่สังคมไปช่วยกันสร้างประเทศชาติที่ยั่งยืนต่อไป
คงช้าไปแล้วที่จะถามว่า มีกี่วิธีที่จะช่วยลดโลกร้อน แต่ควรถามว่าคุณได้เริ่มทำอะไรบ้างแล้วหรือยัง
กลับมาชมช่วงที่ 2 ของปิดทองหลังพระครับเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมได้ชมการทำงานของครูนักพัฒนาครับ ท่านไปอยู่ที่ไหนเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอะไรพัฒนาที่นั่นตลอด จนสถานที่เรียนก็ดูน่าเรียนมากขึ้น แน่นอนมาตรฐานการศึกษาก็จะดีขึ้นนะครับ ปัจจุบันท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบางพลีราชบำรุงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ ขอต้อนรับผู้อำนวยการสมเจตพูลมาครับ สวัสดีครับผู้อำนวยการครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็เส้นทางนี้เลือกแล้วว่าจะเป็นครูใช่ไหมฮะ
ครับผม
เดินทางนี้เลย
ครับผม
มุ่งมั่นตั้งแต่เด็กๆเลยไหมฮะว่าอยากจะเป็นครู
ครับผม
แล้วก็
ตั้งแต่เรียน
ตั้งแต่เรียนเลย
มาครับผม
มาสายนี้ตลอดแล้วตั้งใจว่าจะเป็นครูในด้านไหนพัฒนาเลยยังไง ตอนนั้นคิดว่ายังไงฮะ
คือตอนแรกเนี่ย
ครับ
เราชอบกีฬา
ครับ
เราก็ไปเรียนเป็นครูพละศึกษา
อ๋อ
แล้วก็มา ทำทีมกีฬาของนักเรียนอะไรต่ออะไรแบบนี้
ครับ อืม
จนกระทั่งว่า ทำอยู่10 ปี
ครับ
แล้วก็ย้ายไปอยู่สำนักงานสามัญศึกษาจังหวัด
ครับ
ได้7 ปี แล้วก็มาสอบเป็น ผู้ช่วยผู้อำนวยการ
อ๋อคราวนี้จะเข้าสายบริหารแล้ว
ครับผม
ใช่ไหมฮะโรงเรียนแรกเลยที่ผู้อำนวยการไปทำหน้าที่บริหารเนี่ยคือโรงเรียนอะไรครับ
ครับผม ครับเป็นโรงเรียนประถมชื่อโรงเรียนวัดบางนางเพ็ง
อ๋อ
อยู่อำเภอบางบ่อครับ
ครับ
อยู่ได้8 เดือน
8 เดือน8 เดือนได้ทำอะไรบ้างไหมหรือยัง
8 เดือนก็ได้ทำเยอะนะครับเพราะว่า8
ครับ
เดือนเนี่ยมันต้อง คือ นักเรียนที่นั่นนะ
ฮะ
มี97 คน
ครับ
มีคุณครู2 คน
ครู2 คน
ฮะ
โอ้โห
97 คนนี่คือ8 ห้องนะ
ครับ
อนุบาล2 ห้องแล้วก็
ครับ
ประถม 1ถึงประถม 6ครับ
ถึง ป .6 แต่มีครูอยู่2 คน
มีครู2 คน
อุ้ยสอนยังไงฮะวิ่งกันยังไงเนี่ย
ก็ได้ประสานขออบต.บ้านละกาดที่นั่น
ครับ
ซึ่งท่านก็กรุณาช่วย
ครับ
ส่งครูมาให้2 คน โดยเงินจ้างของอบต.
อ๋อ อ๋อฮะ
ของท้องถิ่น
ครับ
แล้วก็เข้ามาช่วย เราก็ใช้วิธีว่าพี่สอนน้อง
ครับ
บ้าง
อืม
แล้วหนำซ้ำ พอ 10:30 เนี่ยคุณครูก็ต้องไปทำอาหารกลางวันเลี้ยงเด็กอีก
อ๋อเหรอ มีอีกหน้าที่หนึ่งอีก
<laughs> มีหน้าที่
เพราะถ้าครูไม่ไปทำเดี๋ยวเด็กไม่มีข้าวกินตอน
เด็กก็ไม่มีข้าวกินเด็ก97 คนก็จะอด
อืม อ๋อฮะอู้นี่มันเป็นท้าทายการบริหารจัดการมากเลยนะ
ทีนี้ก็ พอดีว่าได้เห็นคือมันเราไม่มีเงินจ้างแม่ครัวเพราะโรงเรียนประถมเล็กๆ
ครับอ่า
ก็ได้เห็นว่าคนแก่คนเฒ่าเนี่ยพี่ปานะอาปุยตายาเนี่ยเขาก็จะพายเรือมาส่งเด็กบ้าง
ครับ อืม
เดินมาส่งบ้าง
ครับ
แล้วก็ไปนอนพักผ่อนไปนั่งคุยกันที่ศาลาท่าน้ำบ้างที่วัดบ้าง
ครับ
เราก็เลยว่าไปคุยกับคุณย่าคุณยายที่มาส่งเด็กพวกนั้นนะว่า
อืม
คือให้มาช่วยทำกับข้าว
อ๋อ
แล้วกินข้าวที่นี่เลย
ฮะ
พอบ่าย 3ก็รับลูกหลานกลับ
โหพอดีเลย
ก็เอาข้าวกลับไปด้วยถ้ามีกับข้าวเหลือ
<laughs> ใส่ปิ่นโตไปฮะ
ก็ได้ แล้วเราก็ได้ว่าคุณครูแกก็มีเวลาสอนเต็มที่
อ๋อใช่ใช่ใช่
นะฮะว่าเพราะว่า ชาวบ้านเนี่ยเขาก็มาช่วยอยู่แล้ว
ครับโอ้นี่
แทนที่เขาก็เสียเวลาอยู่แล้วเขาก็ต้องรอลูกหลาน
ฮะเขาต้องมาอยู่แล้ว ครับก็รอเลยก็แทนที่จะรอเฉยๆ
รอเลยแล้วก็อิ่มด้วย
ทำกับข้าวด้วยเลย
แล้วเย็นถ้ากับข้าวถ้าเด็กเหลือก็เอากลับไปบ้านได้อีก
อืมโอ้นี่เห็นการจัดการแล้วในโรงเรียนแรก
ก็มันก็ไปได้ก็ไปได้ดีแล้วก็
ฮะ
ครูก็มีเวลาที่จะมาสอนเด็กได้เต็มที่ครับผม
ครับ อยู่ที่นี่8 เดือนจากนั้นย้ายไปอีกโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนที่สองคือโรงเรียน
8เดือนครับ โรงเรียนวัดหนองปลือครับ
ครับปัจจุบันชื่อ
ปัจจุบันชื่อราชวินิตสุวรรณภูมิ
ครับ
โรงเรียนนี้คือเป็นโรงเรียนที่อยู่ในท้องที่ของสนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ
ใน 20,000 ไร่ตรงนั้น
ครับ
แล้วก็ย้ายออกไปตั้งโรงเรียนใหม่
อืม
ก็เป็นโรงเรียนประถม
ฮะ
ทีนี้ว่าทางเขตพื้นที่ก็ต้องการที่จะสร้างเป็นมัธยมเพื่อรองรับการขยายตัวของชุมชน
อ๋อใช่ อ๋อพอจะต้องสร้างนี่ตึกต้องมาแล้วต้องปรับปรุงนู่นนี่ต้องทำหลายๆอย่าง
คือจริงๆในตึกเนี่ยมีแล้วคุณแอด
อ๋อเหรอฮะ
ตึกเนี่ยมีแล้วเพราะว่าสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยพอย้ายไปเข้าไปสร้างตึกให้2 หลัง
อ๋ออาคารมีแล้ว
แต่ทีนี้ว่าอาคารมีแล้ว2 หลังแต่นักเรียนไม่มี
แต่ <laughs> อันนี้ยากกว่าอีกนะฮะเมื่อกี้นักเรียนเยอะกว่าครูคราวนี้ตึกมี
ครับผม ครับ
แต่ไม่มีนักเรียนเออทำไงฮะ
ไม่มีนักเรียน ก็ปีแรกปี 49 ปีการศึกษาแรกท่านดร.นิวัฒน์น้อยมณีเนี่ย
ครับ
ท่านบอกว่าต้องเร่งทำ เพื่อที่จะเปิดเป็นโรงเรียนมัธยม
ครับ
แล้วก็ ขอ ทูลเกล้าขอพระราชทานชื่อ
ครับ
เป็นราชวินิตสุวรรณภูมิ
อืม ครับผมแต่ผอทำไง
ก็
จัดการยังไง
ผมมีเด็ก 4คน
ฮะ
ที่เด็กที่ป.6 ของวัดหนองปลือที่จะขึ้นม.1 เนี่ยนะเพราะต้องยุบประถมออกแล้วก็สร้างมัธยม
ครับ อืม
ก็ ใช้วิธีว่า ไปดูโรงเรียนที่ดังๆในสมุทรปราการ
ครับ
ที่เขารับเด็กแล้วเด็กล้น
อืม
โรงเรียนแรกเลยก็คือราชวินิตบางแก้ว
ครับ
เพราะว่าเราจะเป็นราชวินิตเป็นกัน
ครับก็ดึงมา
ก็ดึงมาก็
ฮะ
มีรถรับส่งสารพัดที่จะ
โอ้โหนี่เอาใจกันมา
มีโปรโมชั่นเต็มไปหมด
<laughs> ฮะ
ก็ได้มาปีแรกเนี่ยได้มา72คน
ครับ
ทั้งหมดก็เราก็เปิดเรียนได้
ครับ
แต่ก็มีปัญหาเรื่องครูอีก เพราะครูเนี่ยที่เป็นครูประถม
ครับ
แล้วก็จะต้องมาเปลี่ยนเป็นมัธยม
มาสอนมัธยมเอ้าจะสอนได้เหรอ
ก็มีครู7คน
ครับ
4เอก มีเอกสังคมศึกษา2 คน
อืม ฮะ
เอกคหกรรม2คน
ครับ
เอกคณิตศาสตร์2คน
อืม
เอกภาษาไทย1คนก็ไม่ครบอีก4เอก
ครับอืม
เพราะว่า8กลุ่มสาระ
ครับเออทำไงฮะ
ก็เราก็ใช้วิธีว่า สัปดาห์ละ2วัน
ครับ
ไปเรียนที่ราชวินิตบางแก้ว
อ๋อเพื่อไปเรียนกับครูทางนู้น
คน ไปเรียนกับครูไปใช้สื่อใช้นวัตกรรมใช้แลบ
ห้องเรียนทางนู้น อืม ครับ
ก็จะมีวิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษคอมพิวเตอร์
ครับ อืม
ตอนนั้นท่านผู้อำนวยการกมลบุญประเสริฐเป็นผู้อำนวยการ
ครับ
เราก็ขนเด็กไปเรียน
อืม
เพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยมีรถรับส่ง
ครับ
ใช้วิธีรถรับส่งก็พอดีว่า วันจันทร์กับวันพฤหัสอังคารกับพฤหัสเนี่ยไม่ต้องมาส่งที่ราชวินิตสุวรรณภูมิ ตอนนั้นยังเป็นวัดหนองปลือนะยังไม่ได้รับโปรดเกล้า
ฮะฮะครับ
ก็ไปเรียนที่ราชวินิตบางแก้ว
อืม ฮะ
เราก็ส่งครูไปคุม2คน
ครับ
ที่เหลือครู5คนกับผอ.
ครับ
ก็ช่วยกันจัดบรรยากาศสิ่งแวดล้อมความพร้อมของโรงเรียน
อืม ฮะ
ก็เราก็ได้ทำงานเต็มที่
ครับ
เพราะว่าเราไม่ต้องสอนเราก็มาทำอย่างอื่น
ที่บอกจัดคือจัดอะไรทำอะไรบ้างฮะ
ก็ จัดเริ่มแรกเลยคือความพร้อมของห้องเรียนอาคารเรียนสื่อนวัตกรรม
อ๋อ ครับ
ตอนนั้นเทคโนโลยีเรายังไม่มี
อืม
บรรยากาศสิ่งแวดล้อม
อืมปรับปรุงอะไรต่างๆแล้ว
ก็ทั้งปลูกต้นไม้ดาหญ้าสารพัดนะ
อย่าบอกนะว่าผอลงมือขุด
ก็ช่วยทุกคนต้องช่วย
<laughs> ขุดเองด้วยเหรอฮะนี่ใช้ความรู้วิชาพละที่เรียนมา
ก็จะ ทำทุกอย่าง ใช่นี่ผมยังดำถึงวันนี้เลย
<laughs> เป็นเพราะปลูกต้นไม้นั่นแหละ
เป็นเพราะปลูกต้นไม้
แสดงว่าต้องปรับทั้งสภาพแวดล้อมของทั้งโรงเรียนในห้องเรียนสื่ออุปกรณ์การเรียนการสอนอะไรในช่วงแรก
ครับผม ครับผม
ต้องจัดหามาต้องทำต้องอะไรอย่างนี้ไหม
คือต้องมีอ่ะ
ครับ
เพราะลูกเต้าเขามาเรียนแล้วถ้าเราไม่มีจะมาวิ่งหัวแดงอยู่ก็ไม่ได้
อ่า พอ จะไปพึ่งเขา อืมไม่ดี
ราชวินิตเองเด็กเราก็ไม่อยากไปเรียนที่ราชวินิตบางแก้ว
ครับ
เพราะว่าความแตกต่าง
อืม อ๋อ
เด็กจากวัดหนองปลือ
ครับ
ไปเรียนราชวินิตบางแก้ว
อืม มัน
คือต้นทุนมันคนละต้นทุน
แล้วไปเรียนเจอแล้วมันใจจะฝ่อไหม <chuckles> โอ้ย
ไปเจอคนที่เขาแต่งเนื้อแต่งตัวกันดีๆรูปร่างหน้าตาดีๆ
ฮะ อืม
ความพร้อมคุณภาพชีวิตเขาอะไรต่ออะไร
อืม ครับ เราก็เลยต้องมาทำสวนของเราให้พร้อมเพื่อรองรับเด็กเราจริงๆครับ
มันเป็น
มันต้องพัฒนาแบบไหนยังไงถึงจะได้ผล
ผมคิดว่าอย่างนี้นะถ้าเราตีโจทย์แตกว่าเราต้องการให้เด็กเป็นอย่างไร
อืม
เด็กจะใช้ชีวิตในอนาคตอีก10 ปี20
ครับ
ปี30 ปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะต้องเป็นยังไง
โตมาเป็นคนแบบไหนยังไงอ่าครับ
เราก็ทำเขาเป็นแบบนั้นเหมือนกับเราอะ
ครับ
เราใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้นั่นคือรุ่นครูเราสร้างมาตั้งกับ
วางไว้ให้เป็นอย่างนี้
เมื่อ30-40 ปีที่แล้ว
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ตีโจทย์ว่า คือคนที่จะอยู่ในสังคมต่อไปในภายภาคหน้า
ครับ
ได้ คือจะต้องมีคุณภาพ
อืม
ทีนี้เราก็มาตีคุณภาพว่าคุณภาพคือหนึ่งคุณภาพด้านองค์ความรู้
ครับ
ทุกคนต้องมีความรู้เพื่อไปเรียนต่อหรือประกอบอาชีพ
ครับ
อีกด้านหนึ่งคือด้านทักษะชีวิต
อืม
หรือทักษะประสบการณ์
ครับ
โรงเรียนก็ต้องจำลองรูปแบบ เมื่อเขาออกมาใช้ชีวิตในสังคม เขาจะได้ไม่ต้องมาปรับตัวแล้วเขาจะได้สอดรับไปได้
ครับ อืม
อีกด้านหนึ่งที่สำคัญคือคุณลักษณะ ที่สังคมต้องการ
อืม
เราว่าเราต้องการเด็ก มีระเบียบวินัย
ครับ
มีความรับผิดชอบ
อืม
มีคุณธรรมจริยธรรม
ฮะ
เป็นคนดี
ครับ
ที่ว่าโตไปไม่โกงอะไรต่ออะไรพวกนั้น
อืม
เราก็ทำเขาแบบนั้นก็หาวิธีที่จะใส่เขาว่า
ครับ
ไอ้ section เนี้ย section เรื่องคุณธรรมเรื่องของความเป็นคนดีเนี่ย
อืม ฮะ
เราจะทำยังไงองค์ความรู้จะทำไงทักษะประสบการณ์จะทำยังไง
เพราะ ครับ เรื่องคุณธรรมผอทำยังไงฮะ
เรื่องคุณธรรมเนี่ยผมมีความคิดอย่างนี้นะว่า เป็นเรื่องที่ทำยากแล้วก็จับต้องยาก
ใช่ ใช่ครับ
ไม่เหมือนองค์ความรู้ซึ่งเราใส่ให้เขาได้ไปกวดวิชาได้
อืม ฮะ ครับ
หรือว่าทักษะชีวิตเราทำกิจกรรมโครงการโครงงาน
อืม
หรือว่าจำลองรูปแบบอะไรต่ออะไรเขาก็ยังพอที่จะสอดรับได้
ครับ
แต่เรื่องคุณธรรมเรื่องของความ มีวินัยเรื่องรับผิดชอบเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่ยาก
อืม ฮะซึ่งแล้วมันต้องปลูกฝังแล้วเขาต้องดูตัวอย่างจากผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่บ้านฮะ
ต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลา
ครับ
ต้องทำให้ดู
อืม
ต้องกล่อมเกลาตลอดเวลา
ครับ
ผมก็คิด นะผมก็ว่า ถ้าเราใช้หลักธรรมคำสอน
ครับ
ในศาสนาแต่ละศาสนา
อืม
เพราะว่าคนเราเนี่ยจะเชื่อในเรื่องศาสนาถ้าเราใช้หลักธรรมคำสอนในศาสนาเนี่ย หน้าที่จะ สอดรับและก็ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น
อืม แล้วเป็นผลเป็นไงฮะ
ดีฮะเด็กบางบ่อตอนก่อนนี้มีทะเลาะเบาะแว้ง
ครับ
อะไรต่ออะไร ก็พอทำตอนนี้แล้ว
อืม
ไม่เต็ม2 ปีดีด้วย
เหรอฮะ
ชาวบ้านก็ศรัทธาว่ามันเป็นไปได้ยังไงเด็กที่เอาเสื้อนอกเกงไว้หนวดไว้เคราหรือไปตีกัน
<chuckles> เออ
มาเป็นเด็กดี
เหรอ
มาเป็นเด็กที่เรียบร้อยมาเป็นเด็กที่มีวินัย
ครับ
ยกมือไหว้โอภาปราศัย
อืม
มีจิตสาธารณะ
นี่เป็นเพราะผลจากการที่เราใช้เวลาค่อยๆทำค่อยๆปรับเปลี่ยนนะ
ต้องอดทน
ต้องอดทนฮะเป็น
อย่าท้อแท้
เด็กของผู้อำนวยการเป็นเด็กที่ คือได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะก็ได้คุณธรรมต้นแบบ1 ใน 500โรง
อืม
ของประเทศ
ครับผมคือที่นี่
นะ ครับผม
ครับนี่ก็คือผ่านไป3โรงเรียนแล้วนะฮะ ยังไม่หมด <laughs> ยังมีโรงเรียนปัจจุบันที่เป็นผู้อำนวยการนะครับที่นั่นมีการพัฒนาอย่างไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อครับ
ครับผม ครับผม
เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดี ถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรมคืนทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร
ความดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องช่วยกันทำ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สนับสนุนคนไทยทำดี มีจริยธรรม
คนดีทำดีไม่ต้องคิด ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของคนดี
กลับมาชมช่วงสุดท้ายของรายการครับกำลังคุยกับผู้อำนวยการนักพัฒนานะครับผู้อำนวยการสมเจตภูลมา และก็โรงเรียนล่าสุดที่ตอนนี้เป็นผู้อำนวยการอยู่ก็คือโรงเรียนบางพลีราชบำรุง
ครับผม
ครับที่นี่เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่
ครับขนาดใหญ่พิเศษ
ความพร้อมเต็มที่
ก็เหมือนกับทุกโรงอะไม่เต็มที่
<laughs> คือถ้าไล่มาตั้งแต่โรงเรียนแรกๆเนี่ยจะเห็นความ ไม่ครบความเป็นโรงเรียนเล็กบางทีอาคารไม่มีครูไม่พออะไรเงี้ยนะฮะแต่โรงเรียนนี้ก็ดูน่าจะมีความพร้อมในหลายๆด้านแล้วแต่เราต้องมาพัฒนาอะไรไงบ้างถ้าเริ่มจากโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบที่เราพัฒนาเราทำมาตั้งแต่โรงเรียนก่อนหน้านี้
ครับ ครับผม
พอมาที่นี่เนี่ยได้เอามาใช้ยังไงบ้าง
ก็ผมก็เอามาใช้ต่อเนื่องนะเพราะว่าคือพื้นฐานของนักเรียน
ครับ
ทุกคนเนี่ยมันบริบทเดียวกัน
ครับ
เช่นเย็นลงจากโรงเรียนโน้นโรงเรียนนี้โรงเรียนนั้นไปอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
อ่า
ไปเล่นกันไปแว้นกันไปอะไรต่ออะไรมันก็มีปัญหากัน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ ผู้ปกครองเอง เวลาก็ ที่จะดูแลนักเรียน
ครับ
ก็ไม่ได้มีมากอะไรเพราะฉะนั้น
อืม
คือเป็นความจำเป็นที่โรงเรียนจะต้องให้ความสนใจตรงนี้
ครับ
ก็ผมก็นำโรงเรียนคุณธรรมตั้งกับ ราชวินิตสุวรรณภูมิ
ครับ
แต่บางบ่อนี่ชัดเจนบางบ่อนี่เป็นโรงเรียนคุณธรรมชั้นนำของประเทศ
อืม ครับ
ก็นำแนวคิดตรงนั้นมาก็มาทำที่บางพลีและบำรุง ในเรื่องของกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมชั้นนำโดยเฉพาะการน้อมนำหลักธรรมคำสอนของศาสนา
อืม ครับ
มา ให้เด็กได้ดำเนินกิจกรรมเช่น จิตอาสา
อืม
การสวดมนต์ไหว้พระประจำวันหลังพิธีเคารพธงชาติ
ครับ อืม ครับ
แสดงตนเป็นพุทธมามกะ
ครับอันนี้สำหรับนักเรียนที่เป็นพุทธ
นักเรียนที่เป็นพุทธเรามีอิสลามอยู่3
ใช่ไหม
คน
ก็แยกไปเหมือนใช่ไหม
ก็อิสลามก็แยกไป
ก็ตามหลักศาสนาของเขาฮะ
ครับผม แล้วก็ที่สำคัญก็คือ การตักบาตรประจำสัปดาห์
อ๋อเหรอทุกสัปดาห์จะมีการตักบาตร
ทุกสัปดาห์คือเราจำลองรูปแบบเหมือนกับวันพระ
ครับ
8 ค่ำ 15 ค่ำอะไรพวกนี้
อ๋อฮะ
อันนี้เราก็บอกเลยว่าทุกวันจันทร์เนี่ยเป็นวันพระโรงเรียน
ครับ อืม
ก็มาตักบาตรประจำสัปดาห์ ปนิมนต์พระมา9 รูป
ครับ
ให้เด็กเนี่ยได้ทำบุญตักบาตร
อืม
คือได้ทำทาน
ครับ
ได้รักษาศีล
อืม
ได้เจริญภาวนา
ครับ
ผอ.ต้องนั่งเอเต้ทุกวันผอ.ท่านรองคุณครู
<laughs> ต้องอยู่
นี่คือสำคัญ เราต้องเป็นแบบอย่าง
อ๋อ เพราะถ้าเราจะปล่อยให้เอ้าเด็กทำไปคุณครูประจำชั้นทำไปนี่มันก็
มัน ก็ได้ทำอะ
แต่มันจะไม่ได้เป็นแบบอย่างใช่ไหม
แต่ก็ถามว่าแล้วคนที่สูงสุดล่ะ
เออ
เหมือนกับที่บ้าน
ต้นคิดน่ะ <laughs> ครับ
พี่น้องทำแล้วพ่อแม่ล่ะ
เออใช่ๆเพราะเขาก็จะเห็นแบบอย่างจากผู้ใหญ่จริงๆนะ
อย่างเงี้ยเขาก็คิด ใช่
อ๋อนี่คือหลักการที่เราพยายามจะทำอยู่ใช่ไหม
คือ สอนด้วย
ครับ
ทำด้วยแล้วก็ สั่งสอนเหมือนกับพระเนี่ย
ครับ
ปริยัติเรียนรู้ปฏิบัติทำให้ดูปฏิเวทคือต้องสอนเขาด้วย
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นคนเป็นผอ.ก็จะต้องทำให้ดู
อืม ครับ
ให้เขาได้รู้ว่าเขาให้เขาได้
อืม
ให้ทาน
ครับ
คนที่ให้ทานเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเมื่อเป็นผู้ให้เนี่ยจิตใจจะอ่อนโยน
ครับ
จะไม่เห็นแก่ตัว
อืม
ได้รักษาศีล คือรักษาศีลห้า
ครับ
เวลาที่สมาทานศีล ได้เจริญภาวนาคือ ได้ฟังพระท่านสวดบูชาพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ
ครับ
แล้วก็ยังสัมโมทนียคถาถึงความดีความงามในการที่
อืม
รักษาศีลเจริญภาวนาหรือการทำทาน
ครับ อืม
แล้วเราก็เป็นผอ.เป็นท่านรองเป็นคุณครู เราก็ต้องทำให้ดูต้องอยู่
อยู่ด้วย ใช่ไหมครับ
ต้องใส่บาตรด้วย
ครับ
ต้องใส่ซองด้วย ต้องอยู่ด้วยครับผม
เออ ครับ แล้วด้านอื่นเราพัฒนายังไงบ้างครับ
หมายถึงว่าเรื่องคุณธรรม
นอกเหนือจากด้านคุณธรรมนะเรื่องการเรียนการสอน
เรื่องการเรียนอย่างที่ผมเรียนคุณแอดเมื่อสักครู่ว่า
เรื่อง ครับ
ในเรื่องขององค์ความรู้
อืม
เราก็ต้องดูในเรื่ององค์ประกอบของ section ขององค์ความรู้
ครับ
ตั้งแต่หลักสูตรสอดคล้องไหม
อืม ครับ
มีหลากหลายมีความเป็นเอกภาพให้เขาเลือกไหม
ครับ
การจัดการเรียนรู้
อืม
แผน คุณครูพอไหม
ครับ อืม
ไม่พอก็ต้องหามา
ครับ
8สาระ กับแต่นี้เรา
อืม
เรื่องของภาษาต่างประเทศภาษาที่2แล้ว
ครับเขาค่อยให้ความสำคัญ
นอกจากภาษาอังกฤษต้องจีนญี่ปุ่น
ฮะ
ภาษาอาเซียนเรามีฟิลิปปินส์ก็มาสอนฟิลิปปิโนให้เขา
ครับ อืม
คุณครูที่มาจากภาคอีสานทางนู้น สามารถที่จะสื่อในเรื่องของ ภาษาทางเขมรมาอะไร
ครับ
ก็เป็นชุมนุมให้เขาไป
อืม
เด็กมันก็จะหลากหลายมากขึ้น
ครับนี่เราต้องผลักดันให้เกิดขึ้นนะหรือว่ามันเป็นนโยบายอยู่แล้วเรา
คือ บางเรื่องเป็นนโยบายบางเรื่องต้องทำบางเรื่องจะต้องทำมากกว่าที่การสั่งการจากหน่วยงานต้นสังกัด
ครับ เหรอฮะ อืม อืม ครับ
เพราะว่าบริบทแต่ละโรงเรียนนี่ไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่ไหม
แต่สิ่งที่ผอทำอยู่อะฮะ
คือ
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากอะไรทำไมถึง อยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องการศึกษามากเหลือเกินมันเป็นเพราะอะไรแรงบันดาลใจที่ให้ผอทำอย่างนี้มันเกิดจากไหน
คือนอกจากหน้าที่ความเป็นครูแล้วนะ
ครับ
ผมคิดว่าที่ผมอยู่ได้มาทุกวันนี้เนี่ย
อืม
เพราะผมถูกสร้างมาเหมือนกัน
ครับจากครูเหมือนกัน
เพราะฉะนั้น เด็กๆที่จะอยู่ต่อไปข้างหน้าได้
ครับ
พวกเราก็ต้องสร้างไม่ใช่ครูอย่างเดียวละคนอื่นก็ต้องช่วยกันสร้างแต่ครูนี่มีบทบาทมากกว่า
อืม ใช่ อืม
มีภาระหน้าที่เดียวตรงมากกว่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างเขาถ้าเราไม่เตรียมเขา เพื่อใช้ชีวิต เขาจะอยู่อย่างยากลำบาก
อืม
ต่อไปในภายภาคหน้า
ครับผอเคยลำบากมาก่อนใช่ไหม
เคยครับ แม่ผมพายเรือขายก๋วยเตี๋ยวส่งมา
อืม
เช้าขึ้นมาก็ต้องต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวก่อนมาโรงเรียน
ครับ <laughs>
เย็นลงก็ไปเตะบอลเสร็จก็แม่พายเรือกลับมาก็ต้องไปขัดหม้อก๋วยเตี๋ยวเตรียมสำหรับพรุ่งนี้อีก
ฮะ ชีวิตไม่ได้สบายๆ
ไม่ใช่
มันต้องเตรียมต้องจัดการต้องทำงาน
ก็ผมคิดว่าถ้าผมไม่เรียนเนี่ย
ครับ
ผมอาจจะต้องพายเรือขายก๋วยเตี๋ยวของแม่
อืม
เพราะนั้นคือมันเป็นสิ่งเดียวที่เราเรียนขึ้นมาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง ไม่อยากให้เด็กเขาลำบากเราก็ต้องให้เขามีการศึกษาเพื่อที่เขาจะได้มีคุณภาพชีวิตที่สูงขึ้น
อืม ครับ เพราะว่าครูที่ดีเนี่ย จะต้องเป็นยังไง
คือเราไม่ต้องพูดอะไรมากนะ
ครับ
แค่ว่าคุณ ทำเหมือนพ่อแม่เขาเท่านั้นนะจบ
อืมอืม
ไม่ต้องมาเอา ไอ้จรรยาบรรณไม่ต้องมาเอาวินัยไม่ต้องมาเอาอะไรทั้งสิ้นแค่เป็นครูเนี่ยคือทำเหมือนกับเป็นพ่อแม่
ครับ อืม คิดว่าลูกศิษย์คือลูกเรา
ใช่ ถ้าลูกศิษย์เนี่ยเราให้ความรู้เราอบรม
ครับ
ที่เราบอกว่า <clears throat> ประสาทวิชาอบรมจริยา
อืม
แต่ถ้าเราเป็นพ่อแม่เนี่ย นอกจากเราจะให้ความรู้นอกจากเราจะอบรมสั่งสอนเนี่ย เรายังมีความเอื้ออาทร
ครับความรัก
เช้าขึ้นมาเราเห็นเด็กแล้วเป็นยังกินข้าวยังลูก
อืม ครับ
แค่ผอ.ไปถามว่ากินข้าวหรือยังลูกแค่นี้เขาจะมีความรู้สึก
อืม
หัวใจพองโตแล้ว
ครับ
เห็นหน้าตาไม่ดีเป็นยังไงลูกไม่สบายหรือเปล่า
อืม
ยิ่งเรียกชื่อได้ยิ่ง
ฮะ
เพราะฉะนั้น ไม่ต้องทำอะไรมาก หน้าที่เป็นครูคือทำให้เหมือนพ่อแม่
อืม
ผมคิดอย่างนั้นนะ
ครับ สิ่งนี้ ได้ถูกทำให้เกิดขึ้นที่โรงเรียนผอไหมฮะ ทำไงให้ครูรักเด็กเหมือนลูกและให้ครูเป็นเหมือนพ่อแม่เขาจริง
เมื่อเราจะขายความคิดเนี่ย เราจะต้องสร้างความตระหนักร่วม
ๆครับ
และเราก็ต้องทำให้ดู
อืม
ว่าเราเป็นอย่างนี้
ฮะ
แล้วครูหลายๆคนก็เป็นพ่อแม่
ครับ
เพราะนั้นพอเขากลับไปคิดเนี่ยเขามีเวลาให้กับตัวเองสักหน่อยเนี่ย
ครับ
เขาก็จะมีความตระหนักแล้วก็นำกลับมาใช้
อืม
ส่วนเด็กๆที่ยังไม่มีครอบครัวไม่มีลูกมีเต้า
ครับ
ก็อาจจะมีความตระหนักแล้วก็อาจจะบอกว่า เออฉันถูกเลี้ยงมาจากพ่อแม่เพราะฉะนั้นฉันก็น่าจะทำเหมือนกับที่พ่อแม่ทำกับเด็กๆแค่นี้ก็โรงเรียนนั้นก็
ครับ
มีความสุขแล้ว
อืม
เด็กก็มีความสุข
ครับ
เด็กก็อยากจะไปโรงเรียนเพื่อไปหาคุณครูที่รักคุณครูที่เป็นพ่อแม่คนที่สอง
อืม
คุณครูที่เป็นพ่อแม่คนที่สองก็จะอบรมเลี้ยงดูดูแลเอื้ออาทรเด็กให้เขามีคุณภาพ
ครับ
ต่อไปในภายภาคหน้า
เวลาเห็นเด็กๆที่ออกจากโรงเรียนไปเขาประสบความสำเร็จหรือครูที่ทำงานกับเราแล้วเป็นครูที่ดียิ่งขึ้นประสบความสำเร็จในอาชีพของครูเนี่ย
ครับ
เราเป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่เรา เป็นยังไงบ้าง
คือทุกครั้งอ่ะมันมีความภูมิใจทุกครั้ง
ครับ
แม้แต่เด็กที่เขามาทักเราหลังจากเขาจบไปแล้ว
ครับ
หรือเขาแต่งชุดนู้นชุดนี้กลับมาว่า
อืม
คุณครูอาจารย์นี่ผมไปเป็นไอ้นั่นหนูไปเป็นไอ้นี่
ครับ
หรือ10 ปี20 ปีอุ้มลูกมาฝาก
อ๋อ <laughs> ฮะ
จะเข้าเรียนแล้วได้เวลาเรียนคือเราจะมีความภูมิใจทั้งนั้น
มาสอนอีกรุ่นหนึ่งแล้ว
เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่า
ฮะ
หน้าที่การงานของเราเนี่ย
ครับ
คือเราทำได้ประสบความสำเร็จ
อืม
และผมเชื่อนะ ผมนับถือพุทธ
ครับ
ผมว่าถ้าเราทำดีนะอานิสงส์ก็จะส่งกับครอบครัวเราด้วย
ครับผม
ครับ
ครับ มุ่งหวังไงบ้างไหมฮะคือบางคนก็คาดหวังไว้พยายามทำให้ตามที่หวังไว้ของผอ.เหลืออีก4 ปี
ครับผม
จะเกษียณอายุราชการแต่แม้ว่าจะเกษียณไปแล้ว
ครับผม ครับ
อยากจะเห็นเป็นยังไงอยากจะให้เกิดอะไรขึ้นในวงการการศึกษาของไทย
ผมว่า คือจะปฏิรูปจะอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่นโยบาย
ครับ อืม
แต่ว่าหน้าที่ของเราเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลย
ครับ
ความรับผิดชอบของครู ต่อเด็กเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลย
ครับ
เมื่อ100 ปียังไงตอนนี้ก็คืออย่างนั้น
อืม
คือมีหน้าที่ที่จะสร้างเด็ก
ครับ
ให้เขามีคุณภาพเพื่อจะอยู่ในสังคมในภายภาคหน้าได้อย่าง
อืม
ปกติสุข
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า หวังว่าครูน่าจะทำแบบนี้
อืม
เด็กเองก็หวังว่าเขาคงจะไม่ลำบากต่อไปในอนาคต
อืม
เราไม่อยากเห็นลูกศิษย์เราต้องไปตีรันฟันแทงติดคุกติดตาราง
ครับ
อะไรพวกนั้น
อืม
คือหวังสองอย่างครูทำหน้าที่ของครูให้ดีเหมือนพ่อแม่
ครับ
เด็กตั้งอกตั้งใจเรียนเพื่อให้เป็นคนที่มีคุณภาพ ไม่ลำบากในอนาคต
อืม ครับ เมื่อฟังดูแล้วถ้าต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดครูทำหน้าที่ให้ดีอย่างที่ผอว่า
ครับผม ครับ
เด็กการเรียนก็คือหน้าที่ของตัวเองคือต้องตั้งใจเรียนใช่ไหมฮะ
ครับผม
ในวัยของตัวเองในความรับผิดชอบตัวเองให้ดี
ครับ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็น่าจะเกิดสิ่งดีๆ กับ
ครับผม
ทั้งครูและนักเรียน
ครับ
ขอบคุณมากนะครับผู้อำนวยการสมเจตภูลมาขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับ
ครับและถ้าคุณผู้ชมพบเห็นผู้ที่ปิดทองหลังพระไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามนะครับหรือว่าจะทำหน้าที่อยู่ตรงไหนอย่างไรบอกเรามาได้เลยนะครับตามหมายเลขโทรศัพท์และอีเมลที่ขึ้นที่หน้าจอตอนนี้ครับเราจะช่วยการถ่ายทอดเรื่องราวของผู้ปิดทองหลังพระวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะครับผู้อำนวยการสมเจตและผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดี
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย